สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chipbox นะครับ วันนี้ผมนี่ครับมาอัดคลิปจะมาบวก บวกตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแป๊บหนึ่งตัวนี้ครับ เควินมิลาลาสนะครับ บวกแปด บวกแปดติดก็สิบห้าล้านโหแต่ผมอะไม่ไม่หวังอะไร ผมหวังแค่บวกแปดขอบทองติดผมก็ดีใจแล้ว วันนี้ผมจะมาบวกตัวนี้กันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตัวแรกในชีวิตของผม ไป เราไปกดบวกกันดีกว่า เควินมิลาลาสติดเถอะ ติดเถอะนะ ติดเถอะนะ กด ไป ติด ติด ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้สัสเนี่ยแต่ครับ ก็ ก็จบกันเท่านี้แหละครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากบวก ถ้าทุยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากดูบวกแปดในตอนต่อไปครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ